ดีครับผมกับมื้อนี้ครับผมเนาะเสาร์มื้อเลขออกครับผม วันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกห้าครับผม มื้อนี้ครับผมจะมาจุดธูปฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ นี่ครับผม ธูปนี่ผมได้มาจากวัดป่าภูจันหอมครับผมเด้อ ผมบูชามากครับผมเนาะ นี่ครับผม ตัวแรกเป็นหาครับผมเนาะ นี่ครับผม จุดธูป ขอโชคขอลาภครับผม จากปู่ย่าตายาย อยู่บ้านครับผมเนาะเจ้าที่เจ้าทางครับผมเพื่อดลบันดาลให้ถูกสามตัวตรงๆครับผม มาฝากมาตอน เอฟ ซี ทางช่องครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับผมเด้อ นี่ครับผมเนาะ ตัวแรกเป็นหาครับผม นี่ครับ ตัวแรกเป็นห้าครับผมเนาะ เพราะว่าผมบูชามันโดนแล้วครับผม ผมก็ยังไม่ได้จุดครับผมเนาะกับมื้อนี้ครับผมถือโอกาสจุดธูปแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่อง ขันมักคอยซื้อตามครับผมบ่มักก็ให้ผ่านใดครับผมเด้อ เบิ่งเป็นแนวทางครับผมเนาะ ธูปนี่ก็เป็นธูปท้าวเวสสุวรรณครับผม บูชามาจากวัดป่าภูจันหอมครับผมเนาะ นี่ครับ ตัวแรกเป็นหาครับผม ตัวที่สอง น่าจะเป็นหาครับผมเนาะ นี่ครับ หาหาแล้วครับผม อันนี้ก็หลวงพ่อพระไสยครับผมเนาะผมบูชามาจากวัดโพชัยครับผมที่หนองคาย นี่ครับ อันนี้ เกจิอาจารย์ดังครับผมเนาะหลวงปู่มั่นครับผมหลวงปู่โต หลวงปู่สุข หลวงปู่แหวนหลวงปู่ทวดหลวงปู่เงิน หลวงพ่อเปิ่นหลวงพ่อสด หลวงพ่อโต๊ะครับผมเนาะนี่ครับ เกจิอาจารย์ดังมากครับผม ดูหิ้งพระครับผมเด้อ มื้อนี้ครับผมเนาะ หวังว่าแฟนคลับทางช่อง คงจะรวยครับผมเนาะมื้อนี้ นี่ครับผม ห้าห้าครับผมเนาะ ห้าสองตัวแล้วครับ นี่ครับผม ห้าสองตัวแล้ว ก็ให้ เอฟ ซี ทางช่อง นำไปพิจารณาเบิ่งครับผม คันมักค่อยซื้อตามบ่มักก็ให้ผ่านได้ ผมก็ให้เป็นแค่แนวทางครับผมเนาะ ผมจุดได้ตัวไหนครับผมเนาะ ผมจะไปซื้อตัวนั้นครับผม หลังจากครับผมมื้อเช้าผมซื้อไปแล้วครับผมเจ็ดศูนย์หกศูนย์ตะว่าหกหนึ่งครับผมเนาะ อันครับผมอยู่บ้านครับผมหกหนึ่ง ตอนนี้ผมซื้อแค่สี่คู่ครับผมเนาะ ผมซื้อหกศูนย์ เจ็ดศูนย์แล้วก็หกหก เจ็ดเจ็ดครับผมซื้อแค่นี้ครับผม เราจะซื้อเลขธูปต่อครับผมเนาะนี่ครับผม นี่ครับผม ห้าห้า ห้าสองตัวแล้วครับ เบิ่นบ้องวดนี่ครับผมเนาะ นี่ครับผม ฝาก เอฟ ซี ครับผมเด้อมื้อนี้ก็ มือเลขออกครับผมเนาะ ซื้อแล้วอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนครับผมมีน้อยซื้อน้อย นี่ครับ ห้าห้า ตัวที่สามอย่างเนาะ ขอให้ลูกหลาน แฟนคลับทางช่อง ถือสามตัวตรงๆเด้อ ปู่ย่าเอ้ยเจ้าที่เจ้าทางเอ้ย ห้าห้าครับผมเนาะ หาสองตัวแล้วครับ แฟนคลับทั้งช่องเบิ่งพร้อมกันครับผมเพราะว่าคลิปนี้บ่ตัดต่อครับผมเนาะ ดูพร้อมกันเลย ว่าตัวที่สามจะเป็นตัวไหนครับ ตัวที่สามจะเป็นตัวไหน ตัวที่สามจะเป็นตัวไหน เลขธูปท้าวเวสสุวรรณครับผมบูชามาจากวัดป่าภูจันหอมครับผมเนาะ นี่ครับ มาแล้วครับผมตัวที่สามครับผม มาแล้วครับตัวที่สาม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัวที่สามมาแล้วครับ ตัวที่สามมาแล้ว ห้าห้า ตัวไหนเนาะตัวที่สามครับผม ห้าห้า ตัวที่สามเป็นตัวไหน ช่วยคอมเมนต์ด้วยครับ ห้าห้า อย่าว่าหาสามตัวเด้อ ห้าห้า ตัวที่สามน่าจะเป็นห้าผมว่านะครับผม นี่ครับ ตัวที่สามน่าจะเป็นห้าผมว่าเพราะว่าดูการลักษณะแล้ว นี่ครับผม ห้าสามตัวบ่ครับผม สงสัยจะเป็นห้าสามตัวครับผมเนาะ นี่ครับผม บนหนาเสื้อครับผม ห้าสามตัวครับ นี่ครับ ห้าสามตัวอีหลีครับผม ห้าห้าห้าครับผมเนาะ ปาดบนหนาเสื้อครับผม เดี๋ยวผมอยู่ซื้อตามครับผมเนาะซื้อหาหาครับผม ดีเลยครับผมเนาะ ไม่ต้องกลับครับผมเนาะห้าสามตัวครับ ห้าทั้งสามตัวเลย นี่ครับผม เบิ่งครับผมเด้อ ก็ให้เป็นแนวทางครับผมเนาะ บนหน้าเสื้อครับ ห้าสามตัวเลย ห้าห้าห้าอ่าครับผมเนาะนี่ครับผม ห้าสามตัวครับ ตอนนี้ผมซื้อหกศูนย์เจ็ดศูนย์แล้วก็หกหกเจ็ดเจ็ดครับผมเนาะจะไปซื้อห้าห้าเพิ่มครับผมนี่ครับ ห้าสามตัวครับ เบิ่นสามตัวเลย กระสุดท่านี้ครับผมเนาะก็ขอฝาก เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ สำหรับคนที่ล่อเลขวิ่งสายโจรหรือว่าเลข ของปานี่ครับผมเนาะเดี๋ยวผมตามนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้เลือกฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม ไม่น่าเชื่อครับผมเนาะห้าสามตัวเลย คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ ขอให้แฟนคลับทางช่องเฮงเฮงรวยรวยอย่าเจ็บอย่าจนครับผมเนาะคลิปนี้สวัสดีครับ